เสียงนำสมาธิ การแปรเปลี่ยนพลังสู่แสง หลับตาลงเบาๆ วางกายให้สบาย ปล่อยทุกสิ่งที่แบกมาทั้งวัน เริ่มหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ตอนนี้หากในกายของคุณมีความร้อน ความกระสับกระส่าย หรือความรู้สึกขับเคลื่อนใด ขอเพียงรับรู้ไว้ นี่ไม่ใช่สิ่งผิดปกติ แต่คือพลังชีวิตที่ตื่นขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง นึกถึงพลังที่อยู่ในท้องน้อย ค่อยๆลอยขึ้นมาตามแนวสันหลัง ผ่านเอว ผ่านกลางหลัง ผ่านอก และเมื่อหายใจออก ปล่อยพลังนั้นให้หยุดที่กลางอก จินตนาการว่าพลังนี้ค่อยๆกลายเป็นแสงนุ่มๆ อาจเป็นแสงสีทองหรือสีเงิน แสงอบอุ่นแผ่วเบา แผ่ขยายออกจากกลางอก สว่างไปทั่วทั้งร่างกาย บอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันเปลี่ยนพลังชีวิตนี้เป็นความรัก ฉันเปลี่ยนพลังชีวิตนี้เป็นความสงบ ฉันเปลี่ยนพลังชีวิตนี้เป็นแสงสว่าง ตอนนี้กายของคุณเริ่มเบา ใจของคุณเริ่มนิ่งและโปร่งใส ให้แสงนุ่มๆนี้โอบคุณไว้ทั้งตัว พาคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ที่ลึก นิ่ง เหมือนคุณได้กลับบ้านในแสงเดิมแท้ของคุณ และถ้าคุณเผลอหลับไปในตอนนี้ ก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เพราะการนอนคืนนี้จะไม่ใช่เพียงการพัก แต่คือการรับแสงใหม่เข้าสู่กายของคุณ